แล้วก็หาทีเล็กเป็นๆ หรือยูทารินัสก็ได้ ที่มันเป็นๆน่ะ สักตัวหนึ่ง
What?
นี่ผมเจอยูทารินัสนะ ก็แนะนำนะเพื่อน คีบตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่เนี่ย คีบมาใกล้ๆคาชาหน่อย
オッケー。
เพราะว่าเวลาเราฆ่าน้องเนี่ย เราต้องคีบศพมัน ซึ่งมันหนักมากเพื่อน เออ มันต่างจากตอนที่มันมีชีวิตนะ
หืม
เดี๋ยวดู เดี๋ยวผมคีบให้ดูนะ เดี๋ยวเคลียร์คาโน่ก่อน ป้าบ เรียบร้อย เดี๋ยวคีบไปดู กระเป๋าเต็มอ่ะ คอยดูนะ ก็กดตามผมได้เลยนะเพื่อนนะ วิธีการคีบตามนี้ นี่นะ ป้าบ โอ้โห เป่าเต็มนะ ผมต้องทิ้งของทั้งหมด และช้าด้วยนะเพื่อน ผมแนะนำนะ คีบตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่เนี่ย คีบมาใกล้ๆคาชา ให้มากที่สุด
オッケー。
เออ แล้วก็จัดการน้องให้ตาย